รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับทุกวันจันทร์เวลา 15:20 น.ทางททบ.5 แห่งนี้ครับกับผมออกกิรติเทพทันครับพิธีกรที่หล่อที่สุดในโลกครับ <laughs> อุ้ยในวัดฮะคุณผู้ชมครับวันนี้ครับผมและทีมงานเดินทางมาที่จังหวัดแพร่ครับพาคุณผู้ชมมานมัสการกราบไหว้ขอพรนะฮะกับสำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตริย์ปีขาลหรือว่าปีเสือแบบผมเนี่ยนะครับผมอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮครับพระอารามหลวงจังหวัดแพร่ครับวันนี้ฮะคุณผู้ชมจะได้ทราบเลยว่าวัดพระธาตุช่อแฮโดยความหมายคืออะไร และเวลามากราบไหว้ขอพรที่วัดพระธาตุแห่งนี้นะฮะคุณผู้ชมจะต้องไหว้ใดบ้างสิ่งใดบ้างไหว้ไปเนี่ยส่วนใหญ่เขาขอเรื่องอะไร ต้องติดตามครับนี่และนี่คือไฮไลท์ไทยแลนด์ประจำสัปดาห์นี้ครับคุณผู้ชมครับเอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบไหว้ขอพรก่อนนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาไกลอีกครั้งหนึ่งครับในรายการไฮไลท์ไทยแลนด์ครับเราตั้งใจมาที่จังหวัดแพร่ครับ วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมมากราบไหว้นะฮะวัดพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ของปีขาลหรือว่าปีเสือนะซึ่งปีขาลเนี่ยเป็นปีของผมเองนะครับผมอยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮครับวันนี้ได้นมัสการนิมนต์ครับพระครูภาวนาเจติยานุกิจครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮนะครับพระอารามหลวงจังหวัดแพร่ครับ มากราบนมัสการให้ความรู้กั พวกผมนะครับแล้วก็คุณผู้ชมทั้งหมดครับแล้วก็ถึงความเข้าใจว่าเอ๊ะความเป็นมาของวัดพระธาตุช่อแฮเป็นยังไงแล้วทำไม ปีนักษัตริย์ของปีขาลจึงต้องมากราบไหว้ที่นี่นมัสการครับ
เจริญพรญาติโยม แล้วก็เจริญพรโยมกิรติ
ครับผมขอรับ
ญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่ชมรายการไฮไลท์ไทยแลนด์
ขอรับ
วันนี้ ทางวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวง ยินดีต้อนรับแล้วก็อนุโมทนาบุญกับญาติโยมทั้งหลาย
ขอรับ ขอรับ
วัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงนั้น เป็นวัดพระธาตุประจำปีเกิดหนึ่งใน 12 นักษัตริย์
ขอรับ
เป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขาล
ปีขาลปีผมเลยผมโอ้โหวันนี้ผมมีความสุขคุณผู้ชม
พระธาตุประจำปีขาน
ดีดามาก
ฮะพระธาตุช่อแฮมาจากคำว่าช่อแพร
ช่อแพร
นะฮะเพราะว่าการบูชาองค์พระธาตุช่อแฮนั้นบูชาด้วยผ้าแพร
ผ้าแพรหมายถึงผ้าลื่นๆเนี่ยเหรอครับอาจารย์
เจริญพรผ้าห่มผ้าเนี่ย
อ๋อครับ
ฮะเพราะฉะนั้นองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระเกศาธาตุและพระข้อศอกซ้ายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอรับ อยู่ในองค์พระธาตุ
องค์อยู่ในองค์เจดีย์พระธาตุช่อแฮ
ขอรับ
ซึ่งตามตำนานในตำนานพระเจ้าเลียบโลกกล่าวไว้ว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้เสด็จมาณภูเขาหรือดอยแห่งนี้ได้มอบพระเกศา คือเส้นผมให้กับขุนลัวไอ้ก้อม ที่ดูแลดอยแห่งนี้แล้วเอาไปประดิษฐานในถ้ำคือใต้ฐานองค์พระเจดีย์
ขอรับ
แล้วสร้างเจดีย์ครอบ นะเพื่อเป็นที่สักการะของศรัทธาประชาชนเวลาจะทำการสักการะก็นิยมทำการสักการะด้วยผืนผ้า เพราะคำว่าแฮมาจากคำว่าแพรนั่นเอง
อ๋อ
เจริญพร
ก็ต้องนำผ้าแพรมาห่มองค์
เจริญพร
พระธาตุนะครับ
เจริญ
ทีนี้ผมต้องเรียนถามท่านอาจารย์ครับว่าอย่างเวลาคนที่มากราบไหว้ขอพรส่วนใหญ่เนี่ยมาที่เนี่ยด้วยความเชื่อเนี่ยเขาขออะไรกันเป็นส่วนใหญ่ครับ
ส่วนมากญาติโยมท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาไหว้นี้หนึ่งมาไหว้พระประธานในพระอุโบสถที่ด้านหลังของ
ขอรับ
อาตมานี้คือหลวงพ่อช่อแฮ องค์พระประธาน นี้สร้างในปีพุทธศักราช 1600 พร้อมกับองค์เจดีย์พระธาตุช่อแฮที่ทำการบูรณะมาโดยตลอด
อายุเท่ากันนะครับ
เจริญพร
โอ้โห
พอมาไหว้สักการะบูชานั้นก็มาขอพรเพราะองค์พระธาตุช่อแฮเป็นพระธาตุประจำปีเกิดปีขานเป็นปีแห่งมหาอำนาจ เพราะฉะนั้นทุกปีไม่ว่าท่านจะเกิดปีไหนท่านก็มาขอพรอำนาจจากปีขาน
อ๋อก็โดยความเชื่อของคนก็คือ สมมุติคุณแม่ผมเกิดปีละกาปีไก่
ฮะ
ท่านก็ต้องเดินทางมาที่จังหวัดแพร่
เจริญพร
เพื่อขอเรื่องของ บารมี
ฮะ
อำนาจบารมีทั้งหมดในการปกครอง
ฮะ ใช่เจริญพร
อ๋อขอรับ
ฮะ
อาจารย์ครับอย่างนี้เวลาคนทั่วไปเวลาเข้ามาที่วัดพระธาตุช่อแฮเนี่ยครับ จุดที่ต้องไปกราบไหว้ ถ้าเรียงตามลำดับแล้วล่ะครับ
เวลามาไหว้พระต้องเข้ามาพระอุโบสถก่อน
ขอรับ
ฮะมาพระอุโบสถคือมากราบนมัสการพระประธาน
ขอรับ
จากกราบนมัสการพระประธานในพระอุโบสถแล้วเราก็จะออกประตูด้านหลัง
ขอรับ
ออกประตูด้านหลังเพื่อไปกราบนมัสการองค์พระธาตุช่อแฮ คือไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
ขอรับ
เนื่องจากพระบรมสารีริกธาตุนั้นอยู่ใต้ฐานองค์พระเจดีย์ เพราะนั้นการกราบนมัสการพระบรมสารีริกธาตุต้องทำการเวียนรอบ3 รอบ
ขอรับ
สวดอิติปิโสสวากขาโตสุปฏิปันโนเพื่อเป็นการถวายสักการะ
ขอรับ ขอรับ
แล้วบูชาด้วยผืนผ้า หลังจากนมัสการองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮแล้วก็ออกประตูด้านหลัง
ขอรับ
ไปไหว้พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัด ชื่อว่าพระเจ้าทันใจ
อ๋อขอรับ
หรือหลวงพ่อทันใจฮะ
พระอาจารย์ครับทีนี้เนี่ยใน1 ปีเนี่ยฮะสมมุติถ้าประชาชนจะต้องมาเที่ยวเยี่ยมชมหรือว่า มาทำบุญมาร่วมบุญที่เนี่ยครับพระอาจารย์ครับใน1 ปีเรามีปฏิทินปีของกิจกรรมที่นี่
ปฏิทินปีนั้น ตั้งแต่เริ่มปีมาก็คือส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ขอรับ
ซึ่งเป็นงานประเพณีสำคัญที่วัดพระธาตุช่อแฮได้จัดขึ้นอยู่แล้ว
ขอรับ
และอย่างหนึ่งงานที่จะมาถึงข้างหน้านี้คืองานประเพณีไหว้พระธาตุช่อแฮเมืองแพร่แห่ตุงหลวงตรงกับวันที่ 20 มีนาคม
เราดูจากปฏิทินไทยนะครับ
ปฏิทินไทยแต่ต้องดูวันขึ้นแรม จากขึ้นวันแรม9 ค่ำถึงวันขึ้น15 ค่ำ
ขึ้น9 ค่ำ
ถึงขึ้น15 ค่ำ
ถึงขึ้น15 ค่ำ
ฮะเดือน 4 ใต้เดือน 6 เหนือ
โอ้โห แต่ปีนี้ตรงกับเดือนมีนาคมนะฮะคุณผู้ชมครับ
ฮะวันที่ 20 มี
7 วัน 7 คืนเลยเนี่ยฮะ
7 วัน 7 คืนเจริญพร
เห็นว่าฉลองกัน
ฮะแล้วก็ประเพณีตาลสลาก ข้าวหม้อ
คืออะไรอาจารย์
ทำบุญเปตพีฮะ
งงกว่าเดิมครับคืออะไรครับอาจารย์
ทำบุญตะเพคือทำบุญอุทิศให้ผู้ตายประมาณเดือน 7 เดือน 8นะหลังจากออกพรรษาแล้ว
อ๋อครับ
ฮะแล้วก็มีตักบาตรเทโวโรหณะ ส่วนมากกิจกรรมที่วัดก็มีทั้งปีฮะ
แต่ที่วัดพระธาตุช่อแฮเนี่ยประชาชนสามารถเข้ามากราบไหว้
เจริญพร
สักการะได้ทุกวัน
ทุกวันฮะทุกวัน แล้วก็ ญาติโยมก็สามารถที่จะ นำ จตุปัจจัยไทยธรรมนำผ้าแพรมาห่มองค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮ
ขอรับคุณผู้ชมครับวันนี้สิ่งที่ไฮไลท์ไทยแลนด์และตัวผมเองได้ทำนะฮะก็คือผมอยากจะน้อมนำพุทธศาสนาเท่าที่ทำได้นะฮะด้วยบุคลิกของผมแบบนี้นะฮะให้คุณผู้ชมได้มีโอกาสครับ มีรู้จัก วัด มีเวลาเข้าวัดครับ ผมเชื่อว่ามนุษย์เราเวลาเราเท่ากันครับ24 ชั่วโมงอยู่ที่เราจัดสรรครับว่าท้ายสุดในหนึ่งชีวิตเนี่ยเราอยากทำอะไรบ้างท้ายนี้ครับอยากให้อาจารย์ครับ ฝากอะไรสักเล็กน้อยครับให้กับ ผู้ชมครับได้มีจิตในการดำเนินชีวิตที่ เป็นสุขมีทุกข์น้อยที่สุดเขาควรจะดำเนินชีวิตยังไงครับ
เจริญพร
นมัสการครับ
ในโอกาสนี้อาตมาภาพในนามของพระเดชพระคุณหลวงพ่อดร.พระครูวิมลกิติสุนทรเจ้าอาวาสวัดพระธาตุช่อแฮพระอารามหลวงรองเจ้าคณะจังหวัดแพร่จึงขออำนาจบารมีความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พระเจดีย์พระธาตุช่อแฮพระบรมสารีริกธาตุพระธาตุพระบาททุกดวงหลวงพ่อช่อแฮหลวงพ่อพระเจ้าทันใจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในองค์พระธาตุช่อแฮนี้จงดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องรักษาท่านทั้งหลายให้ได้มีความสุขความเจริญเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะสุขะพละจงทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ ในนี้ผมจะอธิบายให้ฟังมีอะไรบ้าง มีหัวหมากนี่นะฮะคุณผู้ชมครับแล้วก็มีฉัตรเงินฉัตรทองนะครับแล้วก็มีด้านนี้จะเป็นไม้สักด้านนี้ก็จะมีรูปเสืออยู่ข้างในผมดึงออกมาได้ไม่หมดนะฮะสำคัญที่สุดครับก็จะมีกล้วยมีมะพร้าวและมีเสือตัวเล็กๆเป็นตุ๊กตามีน้ำมีน้ำส้ม และนี่ครับเวลามากราบไหว้ห้ามพลาดเลยผ้าแพรสามสีครับท่องนะโมสามจบจุดธูปเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็บูชาด้วยคาถาของพระธาตุเนี่ย5 รอบด้วยกันไปเดี๋ยวเราไปกราบไหว้ขอพรพระธาตุช่อแฮเพื่ออำนาจบารมีกันครับ แพร่นะครับเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือครับคุณผู้ชมครับในอดีตเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องของไม้สักเป็นอย่างมากครับบ้านเรือนเกือบทุกหลังนะฮะตั้งแต่ระดับพ่อเลี้ยงมาจนถึงคนธรรมดาทั่วไปก็ทำด้วยไม้สักทั้งนั้นฮะ คุ้มที่ขึ้นชื่อด้านความประณีตในการก่อสร้างสวยงามและน่าจดจำนะครับรวมถึงเป็นแหล่งเรียนรู้ให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษาเนี่ยก็ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ครับให้คนทั่วไปได้เข้ามาเยี่ยมชมมีเพียง2แห่งเท่านั้นนะฮะในจังหวัดแพร่นะครับมีคุ้มเจ้าหลวงกับคุ้มวงบุรีแต่วันนี้เราจะเดินทางไปคุ้มวงบุรีกันครับ อีกหนึ่งสถานที่ที่ผมต้องขออนุญาตแนะนำคุณผู้ชมเวลามาจังหวัดแพร่แล้วต้องมาเที่ยวนะฮะนี่นะฮะที่คุ้มแห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับนี่คือคุ้มวงบุรีจังหวัดแพร่ครับวันนี้เราได้รับเกียรติครับกับคุณชาญชัยท้วมแก้วครับ
ครับ
มัคคุเทศก์ประจำคุ้มนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ชาญชัยขอบคุณมากเลยพวกผมเข้ามาถ่ายทำเดี๋ยวผมถามก่อนว่าอย่างคำว่าคุ้มกับบ้านต่างกันยังไง
ครับ ครับครับ
ทำไมเราไม่เรียกบ้านเลย
คือคำว่าคุ้มเนี่ยนะฮะ จะเป็นคุ้มของเจ้านาย ที่สร้างในสมัยรัชกาลที่5นะครับเพราะฉะนั้น คำว่าคุ้มเนี่ยจะใช้กับของเจ้าเท่านั้น
คุณผู้ชมครับความโดดเด่นที่นี่ที่ทำให้ไฮไลท์ไทยแลนด์ต้องเดินทางมาเพราะว่าที่นี่เป็นเรือนไม้สักทั้งหลัง
ใช่ครับ
ยกเว้นหลังคาซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงแล้วจากการบูรณะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังเป็นสักแท้ๆทั้งหลังเลยฮะ
เป็นไม้สักทองทั้งหลังครับสัก
สักทองด้วย
ใช่ครับใช่
เข้ามาข้างปุ๊บเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมเดินขึ้นมาข้างบนก่อนมาเจอกับเจ้าของบ้านก่อนต้อง
ครับ ใช่
รบกวนพี่แนะนำแล้ว
ครับ ครับครับรูปที่เห็นตรงนี้นะครับก็เป็นรูปของแม่เจ้าบัวถานะฮะซึ่งท่านเป็นชายาองค์แรกของท่านเจ้าหลวงเมืองแพร่องค์สุดท้ายก็คือท่านเจ้าหลวงพระยาเทพวงศ์
ฮะ
รากฐานของคุ้มเนี่ยท่านจะ ให้ใช้ท่อนซุงนะฮะวางเรียงเรียงกันแล้วก็เทปูนทับแทนเสาเข็มหรือเหล็กส่วนบนคุ้มแม่เจ้าบัวถาก็ไม่ให้ใช้ตะปูตอก
อ๋อ
นะครับแต่จะใช้เป็นการเข้าริมด้วยไม้ทั้งหมด และคุ้มหลังนี้นะครับสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลัง นะครับสมัยก่อนก็จะเป็นห้องรับแขกปัจจุบันก็เป็นห้อง โถงนะครับรับแขกบ้างอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
นะครับในปัจจุบัน
นะครับนี่ก็พามาแนะนำครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไป
ครับ ครับ
ห้องนี้เป็นห้องอะไรพี่
ห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนของแม่เจ้าสุนันตาและท่านหลวงพงษ์พิบูลนะครับบุตรบุญธรรมแม่เจ้าบัวถาของที่เราจะแสดงในบ้านหลังนี้หรือคุ้มหลังนี้เนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับแสดงให้เห็นถึงความทันสมัยของท่านในอดีตด้วยแล้วก็
ข้อดีที่เราชอบที่นี่นะครับคุณผู้ชมครับข้อที่หนึ่งคือที่นี่ของที่ใช้เป็นของจริงไม่ได้ซื้อมาเติม
ครับ
จนทำให้ที่นี่ได้รับรางวัลนี้ครับรางวัลอาคารอนุรักษ์ดีเด่นจากสมาคมสถาปนิกสยาม บอกว่าสมบูรณ์มาก นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของบ้านที่เราต้องมานอกจากว่าเป็นสักทองทั้งหลังที่เราทราบกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือเอกสาร
ครับ
เป็นเอกสารเกี่ยวกับเรื่องทาสต้องให้พี่เล่าละ
ใช่ครับ
จริงดิอ๋อยังนะครับผม
<laughs> ครับสำหรับตรงนี้นะฮะก็จะเป็นเอกสาร ซื้อขายทาสนะครับสมัยก่อนทาสของคุ้มวงบุรีหลังนี้จะมีอยู่69คนและ69คนนี้แม่เจ้าบัวถาท่านใช้เงินซื้ออยู่ 3,142 บาท75 สตางค์ ครับและทาสแต่ละคนเขาจะขายตัวเองตั้งแต่ราคา20 บาทจนถึง60 บาทเลยนะฮะ
เพื่อ
ครับ
มารับใช้ในนี้ที่บ้านหลังนี้อ๋อ
ใช่ครับนะฮะขายตัวเองครั้งเดียวรับใช้ตลอดชีวิตนะครับ อย่างคนนี้ไอ้ทาตัวทาสเนี่ยได้
โอ้นี่แยกออกมาเดียวๆเลยต้องสำคัญมาก
6 ครับนะ ฮะก็120 บาทใช่ไหมฮะ2คนนะครับ2คนสามีภรรยา
ก็ตกคนละ 60แต่ก็ทั้งคู่ก็มากินอยู่ที่นี่เลยเพียงแค่ทำงานที่นี่ทุกวัน
60 บาทใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ถ้า2คนนี้นะครับเขามีลูกเกิดในบ้านของแม่เจ้าบุตรในคุ้มของแม่เจ้าบุตรเนี่ยลูกเขาก็ต้องเป็นทาสในเรือนเบี้ยต่อไปอีก
แล้วลูกเขาจะได้ตังค์อีกไหม
ไม่ได้ละครับ
ก็ทีเดียวเลย
เป็นผลกำไรของเจ้านาย
วันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ขออนุญาตพิเศษนะครับจริงๆในส่วนนี้จะเป็นส่วนที่กั้นไว้ไม่ให้เข้ามาแต่ว่าวันนี้ขออนุญาต ที่นี่เป็นพิเศษเลยครับ
ครับ
ต้อง อันนี้คือขันโตก
ใช่ครับเป็นขันโตกนะฮะซึ่งถ้าเป็นในอดีตเนี่ยเจ้าก็จะนั่งทานข้าวอยู่บริเวณนี้เลย
ครับ
นะครับก็นั่งทานกับพื้น
ก็เป็นชุดที่ใช้จริงหมดนะคุณผู้ชมครับทีนี้อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องหมอน
จิ้มลงไป ใช่ครับ ครับครับสำหรับหมอนนะครับที่เป็นหมอนสี่เหลี่ยมนะฮะมีไส้ตรงกลางเนี่ย
เฮ้ย
นะครับ
อันนี้มันทำอะไรพี่
อันเนี้ยในอดีตใช้ ตีผู้ชายผู้หญิงใช้ตีผู้ชายถ้าเกิดว่ามีผู้ชายมาเที่ยวหาผู้หญิงในอดีตผู้หญิงเขาจะยกหมอนใบนี้ให้ผู้ชาย
ปึ๊บ
นะครับสมมตินะครับสมมติผมเนี่ยเป็นผู้หญิง
พอยกให้ผู้ชายได้ครับยกให้ผู้ชาย
นะฮะนะครับ ครับ ผมเป็นผู้หญิง
ผมเป็นผู้ชายมาเที่ยว
ใช่ครับมาเที่ยวหานะครับผมเนี่ย ผู้หญิงเนี่ยก็จะยกหมอนใบนี้ให้กับ ผู้ชาย ผู้ชายได้หมอนไปปุ๊บระหว่างที่นั่งพูดคุยกับผู้หญิง
มันทำไมต้องมีรูอ่ะ
จะต้องให้ผู้ชายเนี่ยเอามือสอดเข้าไปในหมอนทั้งสองข้างไงครับ
เพื่ออะไรฮะ
เป็นการเก็บมือระหว่างที่นั่งพูดคุยกับผู้หญิงนะฮะก็ถ้าผู้ชายดึงมือออกไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมบางครั้งอาจจะมียุงกัดผู้ชายจะดึงมือออกมาตบยุง
ฮะ
ผู้หญิงเนี่ยเขาจะตีผู้ชายก่อนเลย
สมมุติดึงมือออกปั๊บผู้หญิงตีปัง
นะฮะ ตีปั๊บเลยใช่ไหมฮะ
เปิดมันเข้าไปเอามือออกปั๊บเปิดตีปัง
ตี อีกนะครับ
ทีนี้ครับต้องถามแล้วว่าที่นี่เราเปิดทุกวันไหมพี่
ครับ เปิดทุกวันครับเปิดทุกวันนะฮะก็ตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็น นะครับนอกเสียจากว่าวันไหนเรามีงานแต่งงานอะไรเงี้ยเราก็จะปิดเป็นช่วงๆนะครับแต่ส่วนใหญ่เปิดทุกวันนะครับ
ค่าเข้าชม30 บาทนะครับ
ครับท่านละ30 บาท
จ่ายเถอะครับคุณผู้ชมมันไม่ใช่เรื่องหนักหนาอะไรเพราะว่าท้ายสุดเราเขาเอาเงินทั้งหมดเนี่ยครับมาบูรณะบ้าน
ครับ
นะครับซึ่งจริงๆถ้าผมเป็นเจ้าของผมยังจะไม่เปิดให้คุณผู้ชมดูเลยด้วยซ้ำเพราะว่านี่คือสมบัติของผม แต่ตระกูลนี้น่ารักมากครับเปิดให้เป็นวิทยาทานครับทุกคนจะได้เห็นว่าในสมัยก่อนอาศัยอยู่กันยังไงมีชีวิตกันเป็นยังไง ถ้าเขาไม่เปิดคำถามคือใครจะเปิดให้ดูครับเพราะฉะนั้นนี่คือที่จังหวัดแพร่ครับที่คุ้มแห่งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ ยืมสัก30 บาทไปจ่ายค่าเข้าชม ช่วงนี้ร้อนเงิน
<laughs> นะฮะ ครับ
คุณผู้ชมครับการที่วันนี้ไฮไลท์ไทยแลนด์ของเราเดินทางมาที่จังหวัดแพร่นะครับผมถือว่าเราประสบความสำเร็จในมุมหนึ่งครับเพราะว่าการเดินทางมาที่นี่ต้องตั้งใจมามากๆครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมากราบไหว้ขอพรสักการะที่พระธาตุช่อแฮนะครับพระอารามหลวงจังหวัดแพร่ครับเป็นพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ของปีขาล ลองดูครับหาเวลาฮะเชื่อผมเถอะครับทำได้ฮะแต่ต้องตั้งใจทำแค่นั้นเอง จากนั้นนะฮะเราเดินทางกันต่อครับมาที่คุ้มวงบุรีครับไม่ไกลครับคุณผู้ชมครับเราได้เรียนรู้ที่นี่ครับนี่คือสักทองทั้งหลังครับมาเจออดีตกว่า100 ปีฮะ และอดีตนั้นยังคงอยู่ให้เราได้เห็นทั้งหมดเลยฮะถ้าเราไม่มาเราจะไม่ทราบเลยนะครับว่าในอดีตนั้นไทยส่งไม้สักเป็นอันดับหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เราเห็นแต่บ้านเป็นปูนถ้าไม่มาเห็นที่นี่เราจะไม่รู้เลยว่าอ๋อ บ้านเขาปลูกสมัยก่อนเป็นไม้นะเนี่ย ถ้าไม่รู้จักอดีตปัจจุบันเราก็จะไม่รู้หรอกครับว่าเราเป็นใครเพราะฉะนั้นเรียนรู้ครับเอาละฮะวันนี้เวลาหมดแล้วฮะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับกับ ไฮไลท์ไทยแลนด์ วันนี้สวัสดีครับ